ในชนบทที่เงียบสงบและลึกลับของญี่ปุ่นโบราณ ที่ที่เสียงกระซิบของสิ่งเหนือธรรมชาติเหมือนกับเต้นไปตามลม มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่ออากิโกะ ความงามของเธอไม่มีใครเทียบใบหน้าของเธอดูเหมือนกับภาพวาดที่พระเจ้าทรงสร้าง คุณลักษณะที่ละเอียดอ่อนของเธอและผมยาวสีดำเหมือนไหม ที่ตกลงมาตามบ่าของเธอทำให้ผู้คนทั้งหลายต่างหลงใหลในความงาม แต่ในมุมเงียบๆของชีวิต อากิโกะรู้สึกถึงน้ำหนักของความงามของตัวเอง ซึ่งเป็นของขวัญที่เปราะบางที่ต้องการความสมบูรณ์แบบ และเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความอิจฉาและความชื่นชมในเวลาเดียวกัน ในหมู่ผู้ชายที่ตกหลุมรัก มีฮารุโตะ ซามูไรผู้มีชื่อเสียงในความกล้าหาญและระเบียบวินัย ฮารุโตะหลงใหลในความงามของอากิโกะ และได้ขอเธอแต่งงาน ชีวิตของพวกเขาได้รับการกล่าวขานว่าเป็นคู่ที่สมบูรณ์แบบ ซามูไรผู้ทรงเกียรติและหญิงสาวที่งดงามที่สุดในหมู่บ้าน แต่ส่วนลึกของชีวิตที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบนี้ ก็เริ่มเกิดรอยร้าว ความรักของฮารุโตะที่เคยอ่อนโยนและปกป้องเธอกลับกลายเป็นความสงสัยและอึดอัดใจ สายตาของเขามองความงามของเธอ ซึ่งเคยทำให้เขาภูมิใจ กลับสร้างความกังวลและความกลัว เวลาผ่านไปก็มีข่าวลือเริ่มแพร่สะพัดในหมู่บ้าน ตามที่คนรอบข้างมองด้วยสายตาริษยา บางคนที่มีรอยยิ้มหลอกลวงเริ่มพูดเรื่องการทรยศของอากิโกะ ข่าวลือนั้นไม่มีมูลความจริงแต่ฮารุโตะที่เต็มไปด้วยความอิจฉากลับให้มันเกาะกินในใจจนทำให้รักของเขากลายเป็นการหมกมุ่นที่เต็มไปด้วยยาพิษ ทุกเสียงกระซิบนั้นกลายเป็นหนามที่ทิ่มแทงหัวใจจนเปลี่ยนความรักให้กลายเป็นความคลั่งไคล้ ค่ำคืนหนึ่งในฤดูใบไม้ผลิฮารุโตะกลับบ้านเร็วกว่าปกติ แสงอ่อนของโคมไฟกระดาษทำให้ห้องดูเหมือนจะสั่นไหว เขาพบอากิโกะนั่งอยู่หน้ากระจกทองเหลืองเงางาม ผมยาวสีดำของเธอกระจายไปทั่วไหล่ขณะหวีผมความงามที่เคยทำให้เขาภูมิใจ ตอนนี้กลับกลายเป็นการจุดชนวนความโกรธในใจสะท้อนความไม่มั่นคงและความกลัว เธอคิดว่าความงามของเธอจะปกปิดการทรยศของเธอได้หรือ เสียงของฮารุโตะแหลมคมและเย็นชาผ่านความเงียบในห้อง อากิโกะหันไปมองด้วยความตกใจ สายตาเธอเต็มไปด้วยความสับสน ฮารุโตะฉันสาบานว่าไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แต่ฮารุโตะไม่ฟัง เขาถูกคลุมด้วยหมอกแห่งความสงสัย เขาชักดาบคู่กาย ดาบเปล่งเสียงขณะฟันลงไปที่ใบหน้าของอากิโกะ ทิ้งรอยแผลเลือดสดจากมุมปากถึงหูของเธอ ใครจะมองเธออีกละตอนนี้ เขาพูดด้วยเสียงที่สั่นคลอนด้วยความพึงพอใจที่บิดเบี้ยวและสิ้นหวัง จากนั้นเขาหันหลังและออกจากห้องทิ้งให้อากิโกะนอนล้มลงบนพื้น เสียงกรีดร้องของเธอดังลั่นในคืนที่เงียบสงัด ความงามที่เคยเป็นของขวัญอันยิ่งใหญ่ของเธอกลับกลายเป็นความวิบัติ อากิโกะเลือดออกอย่างหนัก ความเจ็บปวดจากการทรยศ ความสูญเสียของตัวตน และแผลที่ลึกเกินกว่าจะเยียวยา เธอจบชีวิตลงอย่างเจ็บปวด แต่ความทรมานนั้นไม่ได้จบลงเพียงแค่ในชีวิตนี้ มันกลับกลายเป็นพลังที่ทำให้วิญญาณของเธอหลอมรวมกลายเป็น kuchisake onna ในความตาย อากิโกะกลายเป็นผู้หญิงที่มีปากขาดเป็นแผลยาว วิญญาณที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดจากชีวิตที่ล่วงลับ ใบหน้าของเธอที่เคยงดงามกลับกลายเป็นภาพที่น่ากลัว ซึ่งถูกปกปิดไว้ด้วยหน้ากากสีขาว รูปร่างของเธอเต็มไปด้วยความเยือกเย็น ใส่เสื้อคลุมยาวและถือกรรไกรแหลมคม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความรุนแรงที่ทำให้เธอต้องตาย มีเรื่องเล่าว่าเธอเดินออกตามท้องถนนในเวลากลางคืน คอยถามคำถามที่เคยหลอกหลอนเธอว่า ฉันสวยไหม หากคำตอบเป็นไม่ เธอจะฆ่าผู้ที่ตอบทันทีด้วยกรรไกรของเธอ หากคำตอบเป็นใช่ เธอจะถอดหน้ากากออกและเผยแผลที่น่าสยดสยองที่ทำให้ใบหน้าของเธอบิดเบี้ยว จากนั้นเธอจะถามอีกครั้งว่า แล้วตอนนี้ล่ะ ผู้ที่ตอบว่าใช่อีกครั้งจะถูกฆ่า ใบหน้าของพวกเขาจะถูกตัดเหมือนกับของเธอ ส่วนผู้ที่ตอบว่าไม่ ก็จะได้รับชะตากรรมเดียวกันโดยที่ไม่สามารถหลบหนีไปได้ การหลบหนีจากเธอนั้นยากยิ่งนัก บางตำนานกล่าวว่า การตอบคำถามอย่างกำกวม เช่นคุณก็เฉยๆนะ อาจช่วยให้ได้เวลาในการหนี หรืออาจจะให้ลูกอมซึ่งเป็นสิ่งที่เธอเคยชอบเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ คืนหนึ่งในฤดูใบไม้ผลิที่หมอกหนา นักวิจัยหนุ่มชื่อเคนจิเดินทางมาที่ป่า เขาหลงใหลในตำนานของ kuchisake onna เขาพกแค่ความรู้และหัวใจที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ เมื่อหมอกเริ่มหนาขึ้น เขาได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆตามหลัง ฉันสวยไหม เสียงนุ่มๆแต่ขนลุกถาม เคนจิหันไปช้าๆ และพบกับผู้หญิงคนหนึ่งในเสื้อคลุมยาว ใบหน้าของเธอถูกปกปิดด้วยหน้ากากผ่าตัดสีขาว อากาศรอบตัวเขากลับกลายเป็นหนาวเย็น ความเงียบอันหนักหน่วง แม้ว่าเขาจะกลัว แต่เขากลับรู้สึกถึงความเศร้าลึกๆที่แผ่ออกมาจากเธอ ความงาม เคนจิเริ่มพูดด้วยเสียงที่มั่นคงและเย็นชา มันไม่ใช่แค่สิ่งที่เห็น มันอยู่ในความแข็งแกร่งที่เราหามาได้ความสามารถในการอดทนต่อความเจ็บปวด และความเมตตาที่เรามีให้กับผู้อื่น แม้จะมีความเจ็บปวดในตัวเองก็ตาม เธอเงียบไปสักพัก เงยหน้าขึ้นเหมือนตกใจ เคนจิพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน ความเจ็บปวดของคุณถูกเขียนอยู่ในคำถามนี้ สิ่งที่เกิดกับคุณเป็นความโหดร้าย แต่ไม่จำเป็นต้องกำหนดตัวคุณ ใครที่คุณเป็นนั้นมันมีค่ามากกว่าที่คนอื่นจะเห็น ความเงียบดำเนินต่อไปก่อนที่มือของเธอจะสั่นและค่อยๆถอดหน้ากากออก เผยให้เห็นแผลที่น่าสยดสยองบนใบหน้าของเธอ แล้วตอนนี้ล่ะ เธอพูดด้วยเสียงที่สั่นคลอนเต็มไปด้วยความเศร้า เคนจิไม่สะทกสะท้าน เขามองสบตากับเธอ และเห็นเธอไม่ใช่ปีศาจ แต่เป็นวิญญาณที่ถูกทำลายไปจากความเจ็บปวด คุณเป็นมากกว่ารอยแผลของคุณเขาพูดเบาๆ รอยแผลเหล่านั้นเล่าเรื่องของความทรมาน แต่พวกมันไม่ได้ทำให้คุณมีค่าน้อยลง น้ำตาไหลออกมาอาบแก้มที่ถูกทำลายของเธอเป็นครั้งแรกใน100 ปี kuchisake onna รู้สึกบางสิ่งที่ไม่ใช่ความโกรธ ความเห็นอกเห็นใจและมนุษยธรรมที่เธอไม่ได้รับรู้มาเนิ่นนาน มันเหมือนกับว่าความรู้สึกที่เธอถูกมองเห็นและเข้าใจ ไม่ใช่เพราะความงามหรือรอยแผลของเธอ แต่เพราะความเจ็บปวดและมนุษยธรรมของเธอทำให้เธอรู้สึกว่าเธอมีคุณค่า เธอถอนหายใจที่แฝงไปด้วยความทรมาน เธอหายไปในหมอกทิ้งไว้เพียงกลิ่นหอมของดอกซากุระที่ลอยมา เคนจิยืนอยู่ในความเงียบ ช่วงเวลาในป่าสงบลงอีกครั้ง เขาพกพาเรื่องราวของเธอกลับไป ไม่ใช่เพียงแค่ตำนานสยองขวัญ แต่เป็นบทเรียนที่สอนให้เราเห็นถึงพลังทำลายของความอิจฉา และความแข็งแกร่งในการเยียวยาด้วยความเข้าใจ ตำนานของ kuchisake onna ยังคงถูกเล่าขานสืบมาเป็นเครื่องเตือนใจว่า ความงามนั้นชั่วคราว แต่ความเห็นอกเห็นใจจะคงอยู่ตลอดไปและในยามที่ต้องเผชิญกับความมืดมน ความเข้าใจและความเห็นใจสามารถส่องสว่างให้กับเส้นทางที่มืดมนได้